อันนี้ก็มาโผล่ปากถ้ำอีก ทางหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้ำที่3นะมีชื่อถ้ำไหมครับผม
ถ้ำผีแมน
อ๋อถ้ำผีแมนนะครับอ๋อโอเคถ้ำผีแมน เดี๋ยวก็จะมีทางขึ้นไปดู จากสุดท่าเรือนะ เดินขึ้นบันได ขึ้นบันไดไม้ไป ก็จะไปดูถ้ำผีแมนนะมีโรงผีแมนอยู่ ขึ้นบันไดไม้มาเสร็จก็ เดินเข้ามาในถ้ำต่อ เดินขึ้นนะครับ บางช่วงชันๆก็จะมี บันไดไม้
มันจะโขกหัวโป๊กอ่ะ นี่เหรอ
เดินขึ้นอย่างเดียว แต่เหมือนส่วนบนก็ไม่ค่อยมีอันนี้ก็เดินเข้ามาก็เดินขึ้นมาประมาณสัก5 นาทีนะก็จะถึง ในส่วนของโรงผีแมนโรงที่1อันนี้มีทั้งหมด4โรงนะครับ โอเคนี่โรงที่1นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปโรงต่อไป อันนี้จะไปโรงผีแมนโรงที่2นะก็จะมีหินงอกหินย้อยเตี้ยๆนะ เขาห้ามเคาะ พอเคาะแล้วก็จะแตกจะทำลายธรรมชาติเนี่ย หักมาเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงผีแมน ส่วนที่2
อันนี้คือโรงแท้ๆเก่าๆเขาเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมเขาเหมือนเรือล่ะ
คงไม่รู้เลย